สวัสดีค่ะ Katttarot นะคะกลับมาเจอกับแคทอีกแล้วนะคะ วันนี้หัวข้อ Pick a Card ของเรานะคะ ก็จะเป็น อืม คุณควรใส่ใจกับเรื่องอะไรมากที่สุดในตอนนี้นะคะ โอเค บางคนอาจจะหลุดโฟกัส บางคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องทำยังไงต่อนะคะ อันนี้พลังงานรวมๆรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนทุกคนทำบางสิ่งบางอย่างมาถึงจุดหนึ่ง แต่บางทีอ่ะมันมองไม่เห็น clear path ข้างหน้าว่า ว่าสุดท้ายแล้วอะเราอยากจะไปตรงจุดไหนกันแน่ หรือว่าเราอยากจะให้มัน turn turn out ออกมายังไงนะคะ โอเค เรามาดูกันว่าเราจะต้องใส่ใจกับอะไรเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่เราควรจะเป็นที่เราต้องการในอนาคตนะคะ โอเค มีสามกองนะคะ อืม ตามตัวเลขเลย โอเคนะคะ เลือกได้หรือยังเอ่ย ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวแคทจะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ โอเค ชึบกองที่หนึ่งนะไหนก่อนกองที่หนึ่งนะคะ คุณควรใส่ใจกับเรื่องอะไรมากที่สุดในตอนนี้เนาะ กันเลยเราเราได้ยินน้ำอาหาร บางคนอาจจะดื่มน้ำไม่พอนะคะ บางคนอาจจะทานอาหารที่เอ่อไม่ค่อยถูกหลักโภชนาการสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามันไม่ค่อยดีกับสุขภาพเท่าไหร่นะคะ บางคนกินมันเยอะเกินหวานเกินนะคะ บางคนอาจจะค่อนข้าง เรากำลังจะพูดว่าขาดสารอาหาร แต่ว่าเรารู้สึกว่ามี energy ที่ตรงข้ามกันด้วย ก็คือแบบว่าอาจจะทานเยอะเกินไปในช่วงนี้เนาะ มีความรู้สึกว่าอยากกินนู่นอยากกินนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เกินเกินกว่าร่างกายจะรับไหวเนาะ คุณเอ่อถ้าสมมติว่าหลายๆคนอ่ะชอบดื่มชอบเที่ยวอะไรเงี้ย ต้องรู้ limit ของตัวเองนะคะว่าเอ่อเราดื่มได้ประมาณนี้นะ หลังจากเนี้ยเราจะเริ่มเอ่อไปไม่ถูกแล้ว เราจะเริ่มง่วง เริ่มอาเจียน เริ่มกลับมาแบบแฮงก์ในวันต่อมาทำให้ทำงานไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะ เหมือนคุณจะต้องใส่ใจกับสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเอ่อเหมือนมันจะเริ่มเสียสมดุลอะเหมือนคุณทำอะไรสักอย่างให้มันเสียสมดุลมาก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งเนาะอืมไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาตามมาได้นะคะ เออเรารู้สึกว่าระบบน้ำภายในร่างกายของคุณไม่ค่อยดีนะคะ น้ำเหลือง บางคนอาจจะต่อมน้ำเหลืองอักเสบ บางคนอาจจะเป็นร้อนใน หรือว่า อืม เลือด โลหิตจาง บางคนก็ความดันสูงอะไรเงี้ยนะคะ เออ ให้ไปเช็คดูเอ่อระดับ ระดับน้ำในร่างกาย แปลกใจ อ๋อ โอเค เอ่อ บางคนอาจจะไปตรวจเลือดก็จะดีมากๆนะคะ ตรวจสุขภาพประจำปีนะ ถ้าใครปีนี้ยังไม่ได้ตรวจเลยนะคะ ก็ส่งท้ายปีเลย แล้วก็จะได้ เอ่อ วางแผนจัดการใหม่ เผื่อจะมีเป้าหมายในการ เอ่อ ทำให้สุ- สุขภาพตัวเองดีขึ้นในปีหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ เออ บางคนอาจจะมีแบบว่า New Year Resolution อะไรอย่างนี้เนาะ อืม ก็เตรียมพร้อมเอาไว้นะคะ ปีเก่าก็กำลังจะผ่านไปแล้วเนาะ ปีนี้คำ คำขวัญที่แคทให้ตัวเองก็คือ โอ้ เก่งมากๆแล้วที่ไม่ตายนะคะ <laughs> ผ่านอะไรมาเยอะมากทุกคน เออ อืม สำหรับคนที่ไม่ค่อยกินอาหารครบห้าหมู่นะคะ ให้ระวังเรื่องแบบว่าขาด อ่า วิตามินหรือว่าธาตุอาหารบางอย่างนะคะ แล้วก็มันจะส่งผลกับผิวเล็บ ผมอะไรเงี้ยนะคะ เออ ผมอาจจะร่วงได้นะ ให้ระวังพวกแบบว่าขาดโปรตีน แคลเซียม อะไรประมาณนี้เนาะ บางคนทานนม เพิ่มขึ้นก็ดีนะคะ ถ้าทานนมวัวไม่ได้นะคะ ก็ทานนมถั่วเหลืองเนาะ โอ้โห แล้วปวดท้องเลย <laughs> บางคนอยากทานรสจัดมากเกินไปนะคะ ให้ระวังท้องเสียท้องร่วงอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ สุขภาพขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ เหมือนคุณใช้ร่างกายหนักอะ เออ เหมือนกระเพาะบอกว่าฉันเหนื่อย <laughs> บางคนอาจจะกินอาหารย่อยยากหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ พวกแบบส้มตำทุเรียน อืม อะไรประมาณนี้ ให้แบบว่าลดลดลงนะคะ <laughs> ร่างกายของคุณแบบฟ้องมาแล้วว่า ฉันไม่ไหวแล้ว เออ ช่วยดูแลสุขภาพฉันให้ดีกว่านี้นิดนึงได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนกลับมาใส่ใจ แล้วก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองประมาณนี้นะคะ เออ คนกองที่หนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะ <laughs> เรื่องอาหารการกินจริงๆแล้วเราก็แบบว่า เออ ต้องปรับเยอะเหมือนกันเนาะ เพราะเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมี passion ในการกินอะ เออ จะทำให้แบบว่าเหมือนแบบขาดสารอาหารได้ เราต้องแบบว่า สรรหา หลายๆอย่างมากินมาเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ฝากไว้นะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพดีกันทั่วหน้านะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค คนกองที่สองนะคะ คุณควรจะใส่ใจกับเรื่องอะไรมากที่สุดนะคะ เรารู้สึกว่า ใส่ใจ เหมือนแบบความสัมพันธ์ ความคนกองนี้เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่แบบคุณควรจะเอาใจคนที่คุณรู้สึกว่าความมีความสำคัญในชีวิตของคุณมากๆนะคะ แต่ว่าบางทีคุณอาจจะละเลย บางทีคุณอาจจะมีงานยุ่ง หรือว่าไม่ว่างที่จะ มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบตัวเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เราอยากให้คุณกลับไปให้ความสัมพันธ์ความให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเขา ให้เขารู้ว่าเขาเป็นคนสำคัญในชีวิตของคุณนะคะ อย่าให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวนะ อืม หลายคนถ้ามีน้องหมาน้องแมวที่บ้านนะคะ ก็น้องน้องๆก็อาจจะเหงาๆแล้วอะเออบางทีคุณอาจจะแบบเอ่อออกนอกบ้านบ่อยอะไรเงี้ยหรือว่าไปทำงานอาจจะน้องๆก็อาจจะอยู่เหงาๆหงอยๆหรือว่าบางตัวอาจจะมีมีอาการป่วยหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ลองลองสังเกตน้องนะคะเอออืมใส่ใจอันเนี้ยเหมือนแบบว่าดูแลเราเห็น The Sun แง้มมาเมื่อกี้ขอเปิดนิดนึงนะ เหมือนดูแลให้ความสำคัญกับสิ่งรอบๆตัวเยอะๆนะคะ เหมือนแบบว่าสังเกตรายละเอียดใส่ใจแล้วก็สอบถามเยอะๆนะคะ บางทีคนรอบตัวของคุณอาจจะมีปัญหาบางอย่าง ซึ่งคุณถ้าคุณไม่สอบถาม บางคนถามก็ยังไม่รู้นะ ถ้าคุณไม่สอบถามจริงๆ ไม่เค้น ไม่เอ่อทำให้เขาสบายใจถึงจุดที่เขาจะพูดออกมา เขาก็จะเก็บไว้อย่างนั้นเลย แล้วก็มันอาจจะส่งผลเสียต่อคุณได้ในอนาคตด้วยนะ ได้ยินว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าถ้าอืมคุณรู้สึกว่าใครบางคนกำลังปิดบังเรื่องอะไรคุณอยู่นะคะ ให้รีบเข้าไปเคลียร์เข้าไปถามไถ่นะคะ แล้วก็ไม่ไม่เชิงว่าล้วงความลับนะหมายอืมรู้สึกว่าเขาอะไม่อยากให้คุณไม่สบายใจนะคะ เขาถึงได้เก็บไว้เป็นความลับนะคะ มันเป็นปัญหาบางอย่างเนาะที่ถ้าสมมติว่าคุณอะปล่อยไว้มันจะส่งผลต่อตัวคุณแน่นอนเนาะเออบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยด้วยนะเออปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยเออบางบางคนพ่อแม่เอาบ้านไปจำนำจำนองอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ให้ลองสังเกตสอบถามดูจดหมายมาส่งที่บ้านอะไรเงี้ย เราไม่ได้ เป็น spy หรือว่าไปสอดแนมอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าเออถ้าสมมติว่ามีบางอย่างผิดแปลกไปคนในบ้านเครียดผิดปกติอะเราก็อาจจะเป็นหน้าที่ของเราแล้วที่เอ่อทำให้เขาแบบว่าคลายทุกข์ลงหรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือให้เขามีที่ที่ที่เขาสามารถเป็น safe zone อะแล้วก็ระบายเรื่องต่างๆก็ได้ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปแบกรับทุกปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะเออสำหรับคนที่รู้สึกว่าอืมไม่อยากเข้าไปรับรู้มาก เพราะว่ากลัวคนอื่นคิดมากผิดหวัง เครียดเศร้า แล้วก็เอาความรู้สึกไม่ดีมาใส่ หรือว่าไม่อยากจะแบบต้องไปช่วยเหลือหรือว่าติดพันไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แค่แค่รับฟังก็พออืมประมาณนี้นะคะอย่าเหยียดเลย โอเค เออ ใช่ มีบางคนบาง มีสัตว์บางตัวอะไรเงี้ยที่ต้องการให้คุณช่วยเหลืออยู่นะคะ มองไปรอบๆตัวดีๆนะ เออ คุณจะเห็นว่ามีคนที่ต้องการความช่วยเหลือมานานแล้ว แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ใส่ใจมากพอที่จะแบบไปรู้ว่าเขาอะมีความทุกข์เรื่องนี้อยู่นะอะไรเงี้ย อืม แต่เดี๋ยวคุณจะได้เห็นเองอะเออ คุณจะได้เห็นแล้วก็จะได้เข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้กับคนเหล่านั้นนะคะ แล้วเขาจะซาบซึ้งบุญคุณคุณนะคะ และเราได้ยินว่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตด้วย เออ คนกองนี้นะ เออ ถ้าสมมติว่าใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นนะ อนาคตมันจะทำให้คุณอะไม่รู้เหมือนกัน เขาอาจจะแบบมีรู้ซึ้งถึงบุญบุญคุณของคุณนะคะ เออ คุณอาจจะได้เข้าไปช่วยใครก็ได้ในยามเดือดร้อน แล้วก็เขาจะตอบแทนเบื้องหลังนะคะ อืม ส่งเสริมให้คุณชีวิตคุณดีขึ้นไปอีกเนาะ แปลกจังกองนี้ บางคนอาจจะป่วยไม่รู้ตัวนะคะ หรือว่าอาจจะติดโควิด หรือว่ามีความเครียดคิดมากตกงานอะไรอย่างนี้เนาะ อืม เราไม่ได้บอกให้คุณแบบว่าไปช่วยเขาทุกสิ่งอย่างเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าพอที่จะยื่นมือเข้าไปแบบว่าแบ่งปันน้ำใจอะไรนิดหน่อยได้ก็ทำเถอะค่ะ เพราะว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะ แล้วก็มันจะส่งผลสะท้อนกลับมาเป็นความช่วยเหลือที่คุณต้องการในอนาคตแน่นอนนะคะ เนี่ย The Empress นะคะ อืม คุณจะไม่ขัดสน คุณจะไม่ลำบากเนาะ เออ บางคนอาจจะแบบว่ามีหมาแมวมาขออาหาร อืม บางคนอาจจะไม่ทันสังเกตว่าน้องกำลังจะตายแล้วถ้าไม่ได้กินมื้อนี้อะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนจรข้างทางที่ที่หิวโซมากๆอะไรอย่างงี้นะคะ อืม ถ้าเรามีเราไม่เดือดร้อนจริงๆ บาทหนึ่งมีเหรียญห้าสิบสตางค์เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบไปหยอดไปทำบุญอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะอ๋อแล้วก็คนกองนี้นะคะ เราได้ยินอีกอย่างนึงก็คือสำหรับบางคนที่รู้ว่าคุณมีเจ้ากรรมนายเวรเยอะ <laughs> แล้วก็กำลังแบบว่าติดตามคุณอย่างไม่ลดละนะคะ <laughs> คนกองนี้ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยโคกระบือนะคะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานกรวดน้ำด้วยนะคะ ให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเอ่อมองเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีงามแล้วที่จะได้เข้ามาแทรกแซงชีวิตคุณ <laughs> ถ้าแต่ถ้าคุณอะช่วงเนี้ยเหมือนถ้าคุณทำบุญส่งไปให้เขา เขาอาจจะผัดผ่อนยื่นออกไปได้นะคะ อาการเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเสียเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ มันจะถูกผัดออกไปนะคะ แล้วก็กรรมดีจะมาช่วยเหลือคุณก่อนแทนนะคะ เออ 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 บางคนเนี่ยให้ระวังเรื่องรถลายานพาหนะนะคะ เออ ถ้าถ้ารู้ว่าเป็นคนที่ขับรถเร็ว หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังเท่าไหร่เวลาจะข้ามถนนอะไรเงี้ยเนาะ ก็ ให้ทำบุญไว้ล่วงหน้าก็จะดี <laughs> ดีที่สุดแล้วนะคะ เออ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีสติมากขึ้นนะ เออ ประมาณนี้ <laughs> อันนี้คือเรื่องที่ควรจะใส่ใจนะคะ ไม่ เราไม่ได้บอกว่าแบบทุกคนแบบไม่มีสติในการใช้ชีวิตนะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่ใครจะเล่นงานเราอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าจะต้องแบบว่าเพ่งจ้อง แล้วก็เอาตัวรอดให้ได้ <laughs> จะดีที่สุดนะคะ โอเคค่ะทุกคน คนกองที่สองนะคะ ก็ดีเนาะ รีบเหมือนแบบเขามาเตือนให้รีบทำบุญไปให้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จะได้ยืดระยะเวลาออกไปนะคะ เออ เขาอาจจะแบบใจอ่อน แล้วก็ยังไม่เล่นงานในระยะเวลานี้นะคะ ผลบุญก็จะช่วยคุณได้เนาะ แล้วก็ถ้ารอบๆตัวมีใครที่จะให้ช่วยช่วงนี้ให้ช่วยเท่าที่ช่วยได้โดยไม่เดือดร้อนนะคะ อืม แล้วมันจะทำให้คุณ มีกรรมดีช่วยคุณได้ในอนาคตอะ จริงๆนะ เออ เรารู้สึกว่ามันจะย้อนกลับมาหาคุณในช่วงที่คุณต้องการที่สุดนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณกองที่สอง ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย เดี๋ยวสอนงบสอน ทำบุญ ทำบุญ ทำบุญค่ะ คุณกองสอง โอเค ต่อมานะคะ คนกองที่สามนะคะ ดูกันว่าคุณควรจะใส่ใจเรื่องอะไรมากที่สุดในตอนนี้เนาะ ใส่ใจเรื่องอะไรนะ โอ้โอ้โอ้ คนกองนี้กำลังจะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ เรื่องอะไรนะ แถมเราขนลุกด้วย แป๊บนึงนะ อาจจะมีเส้นทางให้คุณเลือกนะคะ อาจจะมีทางที่เข้ามา ให้คุณเลือกกระทันหัน แล้วก็อาจจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นงานหรือเปล่า ที่อยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องจบลงหรือเปล่านะคะ เออ อาจจะเป็นกับเพื่อนก็ได้นะ กับ กับ กับคนที่คุณรู้สึกว่า toxic แล้วก็อยากตัดออกไปในชีวิตก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่ทะเลาะกันมาสักพักแล้วคุณก็อยากจะแยกตัวออกไปนะคะ ที่ต้องใส่ใจก็คือมันจะเกิดขึ้นกระทันหันอะแล้วก็บางคนรู้สึกว่าไปข้างบนเนี่ย เออ เรารู้สึกว่าบางคนอาจจะแบบว่าปรับตัวไม่ทันแล้วก็คิดมากได้นะคะ The Devil เนาะ เออ ที่ต้องใส่ใจก็คือคำพูดของคุณมากๆนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็การแสดงออก การวางตัวทั้งในที่สาธารณะ แล้วก็การวางตัวกับคนใกล้ชิดนะคะ เออ เหมือนแบบช่วงเนี้ยจะมีอะไรที่ทำให้คุณอะเหมือนของขึ้นได้ง่าย แล้วก็มีความรู้สึกว่า อยากหลุดปากพูดอะไรไปจังเลยอะไรเงี้ย สิ่งที่อยู่ในหัวอยากจะพูดมันออกมาให้หมดเลย แล้วก็รู้สึกว่า อืม ความอดทนค่อนข้างถึงขีดจำกัดแล้ว บางคนอาจจะอดทนอะไรมาเป็นระยะเวลานานนะคะ อ้าว สิบดาบมาด้วยกันเลยนะ <laughs> บางคนอาจทนอะไรมานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเราอะจะต้องแบบอยู่แบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ แล้วก็รู้สึกอยากระเบิดออกมา <laughs> ให้รอบข้างกระจุยอะไรประมาณนี้เนาะ เรารู้สึกว่าให้คุณแบบว่า Shutdown ไปเลยนะคะ เมื่อคุณรู้สึกว่าถึงขีดสุดแล้วก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีอยู่วันหนึ่งหรือช่วงหนึ่งที่คุณแบบว่าปรี๊ดถ้าถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นช่วงช่วงนั้นของเดือนก็ได้นะคะเออ ให้คุณ shutdown ตัวเอง ไปนอนหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อคนอื่นนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคุณย้อนกลับมาคิดแล้วคุณจะเสียใจภายหลังนะคะ แล้วก็มันจะติดใจคนฟังไปอีกนานเลยเราได้ยินประมาณนี้นะเหมือนแบบเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมาเตือนว่าให้ช่วงนี้ให้ระวังคำพูดและการกระทำของตัวเองเยอะมากๆเลยนะอืมเพราะมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าหลุดออกไปโดยที่อ่าคุณอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณเนี้ยเออ ใจเย็นให้อภัย ใจเย็นให้อภัย ใจเย็นให้อภัยประนีประนอมนะคะ เออ ท่องไว้สามคำนี้ ใจเย็นให้อภัยประนีประนอม ใครทำอะไรให้คุณรู้สึกไม่ดีหงุดหงิดอารมณ์เสียโมโหนะคะ หรือว่าทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คุณวาดหวังไว้นะคะ ช่วงเนี้ยให้คุณ เอ่อ ท่องไว้ก่อนเลย <laughs> จะได้จำได้นะว่าแบบช่างมัน ช่างมัน ช่างมัน ช่างมันประมาณนี้นะคะ เออ คุณจะมีสิ่งที่ดีกว่านี้รออยู่ข้างหน้านะคะ เพราะบางทีความผิดหวังที่คุณได้เจอในช่วงที่ผ่านมาจนถึงช่วงนี้ หรือว่าช่วงที่กำลังจะถึงเนี่ย มันจะ มันเป็นการบอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ที่ของคุณ มันไม่ใช่สิ่งสำหรับคุณนะคะ แล้วก็คุณจำเป็นจะต้อง โยกย้ายไปที่อื่น บางคนอาจจะแบบว่าเปลี่ยนงาน อยากจะแบบว่าด่าหัวหน้างานเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะออกมากเลยอะไรเงี้ยนะคะ ให้ ให้ เอ่อ ล้ม ล้มเลิกความคิดนั้นด่วนๆเลยนะคะ แล้วก็ ทำทุกอย่างให้ smooth ที่สุด ประนีประนอมให้มากที่สุด แล้วก็ออกมาจะได้ไม่มีปัญหานะคะ ใน ในระยะยาวเนาะ อืม แล้วก็ไม่รู้สึกแย่กับตัวเองในระยะยาวด้วยนะคะ โอเค อืม ถ้าเป็นเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องงาน เรื่อง เอ่อ ครอบครัวอะไรอย่างงี้นะคะ ถ้า ถึงขีดสุดแล้วจริงๆนะคะ ให้ เอ่อ ไม่คุยในช่วงเวลาโกรธนะ แล้วก็ เอ่อ ทำยังไงก็ได้ให้ ให้เย็นที่สุดก่อน แล้วก็คิดได้จริงๆว่าควรจะพูดอะไร ปัญหาคืออะไร อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ค่อยมาคุยกันถึงใจความเนาะ อืม ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์มากๆเลย นะคะ โอ้โอ เออ จริงๆนะ อันเนี้ยธาตุลมอะ รู้สึกว่า มันจะไวกว่าความคิดอะ เออ บางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าฉันทนมานานแล้วทำไมฉันต้องทน สักหน่อยไหมอะไรเงี้ย <laughs> อดทนเอาไว้นะคุณกองสามเออเราไม่รู้ว่าคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ แต่ว่าแต่ว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าตอนเนี้ยคุณใจร่มๆ <laughs> เออประมาณนี้นะคะ ก็ อืม มันจะส่งผลต่อความดันของคุณด้วยนะ เออ ระวังพวก อ่า อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ มันจะเอฟเฟกต์ออกมาเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เอฟเฟกต์ออกมาภายนอกเลยอะ เออ อาจจะเป็นแบบว่า ถ้าเครียด ถ้าโกรธมากๆ อาจจะแบบ เออ ระวังโรคกระเพาะหรืออะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ เออ อืมให้หาเพลงฟังหาสิ่งที่ชอบทำหาขนมปลอบใจตัวเองนะคะ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าตัวเองระงับอารมณ์ได้ดีอะไรประมาณนี้ อืมนะคะเออเตือนเอาไว้ก่อนนะคนกองคนกองสามนะคะเออแต่ว่าก็ไม่ต้องคิดมากอะไรนะคะ ถ้ามันแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบว่าช่วงวูบๆบ้าๆบางครั้งที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาได้ ช่วงนั้นก็ให้ treat ตัวเองดีๆ รักตัวเองมากๆ เปิดเพลงฟัง ดูหนังที่ชอบ แล้วก็ออกไปดูหนังนอกบ้านก็ได้ ออกไปซื้อของกิน ซื้อชานมไข่มุกอะไรเงี้ยตอบแทนตัวเองที่อดทนได้ดีมาจนถึงตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ คนที่สามชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย